สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง palam palam นะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Backpack Battle นะครับ ซึ่งวันนี้ ริปเปอร์ อ่ะมีกระทะฮะ หยิบก่อน หยิบก่อน หยิบก่อนนะหยิบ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  อืม มีกระทะ มีกระทะถือว่าดีฮะ ถือว่าดี ถือว่าดี มีตากะโหลกด้วยฮะ มีตากะโหลก มีตากะโหลก นี่วางไว้ตรงนี้ก่อนละกันอ่ะกล้วยวางไว้ตรงนี้ฮะ แล้วก็ เอิ่ม กระเทียมครับวางไว้นี่ แล้วก็หอยสังวางไว้ตรงนี้ มันได้ใช่ไหม มันได้ใช่ปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืม เต็มที่แล้วฮะ ไปกันเลยครับ น้องริปเปอร์ของเราก็มีสายหนึ่งที่ผมแบบว่าอยากจะเล่นนะ อยากจะเล่นแต่ของมันก็ยังไม่ออกมาสักที <laughs> ยังไม่ออกมาเลยฮะ ยังไม่ออกมา แต่วันนี้ผมอยากจะเล่นสาย Rapier Heat นะฮะ Rapier Heat Rapier Heat อ่า ไม่รู้จะออกมาหรือเปล่านะฮะ เพราะว่า พอพยายาม พอพยายามจะเล่นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่า rapier ไม่ออก เออ ผมนี่งงมากเลยนะ งงจริงฮะ อันนี้มาปุ๊บ แล้วก็อันนี้ไม่เอาฮะ แล้ว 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 ผมมีกระทะอยู่ใช่ไหม รีโล หยิบอันนี้มาหนึ่ง นี้มาสองฮะ แล้วก็รีโล กล้วย เอาอันนี้ออกมา ปึ๊บ หนึ่ง สองครับ นี่วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ขยับนิดนึง อันนี้วางไว้นี่ หนึ่ง สอง และ สาม เอาดาววางไว้ตรงนี้ครับ นี่วางไว้นี่ฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมรอช่อง มาก่อนแล้วกัน ไปกันต่อครับ ไฟตรงข้ามมีเห็ด เห็ดอันนึง กลัวเห็ดนี่แหละ กลัวเห็ดกลัวโล่ฮะ แต่เราตีไม่บ่อยฮะ โล่นี่น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะไม่มี นี่เห็นไหม โดนไปเจ็ดนะ ต้นเกมนี่ตากะโหลกถือว่าแบบ วี ไอ พี มากนะ แบบ แบบสุดๆมาก คือเจ๋งมากๆเลยฮะ อืม เห็นไหม เจ๋งมากๆ แบบ โอ พี มากอะ โอ พี มากเลยฮะ แล้วก็เราจะใช้ investment ครับ สำหรับเกมนี้ สำหรับเกมนี้แล้วก็มีโกรฟอ่ะ หยิบมาฮะ หยิบนี้มาทานเอามาฮะ รีโลหนึ่งทีมี อะไรอีกไม่มีแล้วฮะ ไม่มีแล้ว อันนี้ยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่เอาขึ้น อันนี้วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้นี่ครับ ไปกันต่อฮะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวมันจะไปรวมกับถุงมือฮะ ไม่เอา ไม่เอา วันนี้ถุงมือผมถ้าสมมุติเป็นไปได้ ถ้าเป็นไปได้นะฮะ จะใช้ถุงมือเลือดแล้วกัน ถุงมือเลือดฮะ ถุงมือเลือด ตี ตีหน่อย ตีเข้าไปเนี่ย เราตีเข้าปะ damage เราสิบแล้วนะ สิบแล้วฮะ แล้วตีทุกๆหนึ่งจุดหกเก้า หนึ่งจุดเจ็ด ก็ถือว่าตีช้าอยู่ ตีช้าอยู่อะ ตี อืม ไหนอะ เอาแล้วฝ่ายตรงข้ามก็ฮิวขึ้นมา ฮิวขึ้นมาเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ แล้วก็เดี๋ยวได้เวลารวมหอยทากฮะ หยิบอันนี้ออกมา ปั๊บ หนึ่ง สอง ครับ สาม ฮะ กระทะวางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ หอยวางไว้นี่ฮะ ถุงมือวางไว้ตรงนี้ พอแล้ว รีโหลดหนึ่งทีมีถ่านอีกอันหนึ่งฮะ แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ วางไว้ตรงนี้ ไปกันต่อครับ ถ่านนี้เตรียมไว้จุดไฟนะฮะ เตรียมไว้จุดไฟแต่ผมคิดว่าเอาไอ้นี่มาก่อนแล้วกัน เอา deck card แล้วก็เอา oil lamp สักสักอันหรือสองอันนะผมคิดว่าน่าจะอยู่นะ เอาอยู่ครับ แล้วก็ค่อยหาคังคกแล้วกัน หาคังคกมาใช้ให้ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้มิดฟอร์จูนของเราจะต้องพาพรรคพวกออกมาใช้งานนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีแส้ มีแส้แล้วกระทะเราตีมิดฮะ อืม damage เราเท่าไหร่ นี่โหเรียบร้อยเลย โดนสะท้อนตาย อะไรของเขา มีถุงมือสองข้างแล้วฮะ หยิบอันนี้มาวางไว้ตรงนี้ล็อกนี้ไว้ ซื้อนี้มาหนึ่ง อันนี้มาสอง reload หนึ่งที มีเอ็กคาลิเบอร์ออกมา <laughs> เดี๋ยวดิ เลเปียผมอ่ะ ใช่ไหม เออ งงเลยคราวนี้ เอาไงดี เอาไงดี อันนี้เดี๋ยวผมวางวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ปึ๊บหนึ่งปึ๊บสองฮะ แล้วก็เอาหอยสังวางไว้ก่อน ไปกันต่อครับ วางวางได้แค่นี้แหละ แต่เดี๋ยวผมเร่งเร่งกระทะแค่นี้ฮะ อยากจะได้อยู่นะ <laughs> อยากอยากจะได้อยู่แต่แบบเอ็กคาลิเบอร์วันนี้ไม่เหมาะเลยฮะทำไมถึงไม่เหมาะ เพราะว่า item ที่ใช้สร้าง mana ของผมอะไม่มีเลยนะฮะ ตอนนี้ไม่มีสักอันเลยบูบลงบูเบอรี่คือแบบไม่ออกมาเลยฮะ มันก็เลยยังไม่น่าเล่นสำหรับตอนนี้และอีกอย่างหนึ่งเราแบบไม่ได้เล่นไง จะไม่ได้เล่นฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามมี max เลือดอยู่ร้อยยี่ของเราเจ็ดสิบหน่วย นี่หอยทากเราเก่งมากฮะ วิ่งเก้าวิ แปดวิครึ่งเก้าวิ อ่า โอเค แล้วก็บลูเบอรี่ก็มาจนได้ฮะ หยิบมาก่อนแล้วกัน หยิบอันนี้มาแล้ว อันนี้คือ ตาหนามฮะ ตาหนาม อุ้ยมันต้องวางไว้กับหอยทากฮะ หมดแล้ว นี่ ประมาณนี้หนามขึ้นไปฮะ แล้วไปกันต่อครับ ถ้าผมหยิบสับปะรดมาเนี่ย มันอดไม่ได้นะ ถ้าสมมติผมจะเล่นสายแส้นะฮะ อดไม่ได้จริงๆ อืม เพราะว่ามันจะเขวไง เดี๋ยวเราก็แบบว่า เอ้ย เล่นแส้หนามกุหลาบกันดีกว่าอีกแหละ ใช่ปะ ใช่ ผมว่าใช่ อาร์ตี้ ฝ่ายตรงข้ามยังมียาอีกสองขวดนะ แถมหอยทากเขาวิ่งไวกว่าของเราเยอะเลยนะครับ เยอะเลย แต่เขาไม่มีมานานนะฮะ เพราะฉะนั้นกระทะเขาน่าจะ จะไม่ค่อย <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาร์ตี้ เราหิวมาเต็มหลอดฮะ ของเขาก็จะ ทำไมเขาเสียเปรียบเราล่ะ <laughs> เออ แอบงงเหมือนกันนะ ยาก็ต้องสองสามขวด หยิบอันนี้มาหนึ่ง อันนี้มาสองฮะ reload หนึ่งทีมีลิปซอเบต เดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนแล้วกันฮะ ล็อกไว้ก่อน ล็อกไว้ก่อน แล้วก็อันนี้เอาวางไว้เรื่อยๆก่อนแล้วกัน เอาวางไว้ <laughs> อะไรคือวางไว้เรื่อยๆ เอาวางไว้ก่อนนะ วางไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่ได้แบบ อ่ะ นี่วางไว้ท่านี้ จุดฐานด้วย โอเค ไปกันต่อครับ ไอ้ที่ล็อกไว้ก็คือเผื่อไว้นะฮะ เผื่อไว้ว่าเราจะใช้มันนะ แค่เผื่อไว้เฉยๆฮะ เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนกระทะแล้วล่ะ ไปตรงข้ามมีอะไรเนี่ย มีมีดโมเตนด้วย มีท็อตด้วย แล้วก็มีมังกรด้วยฮะ เนี่ยแรงนะ แรงครับ แรงแรง อู้ บวกสี่สิบ ฝ่ายตรงข้ามมัน stun ได้ไง แล้วมีโมเตน damage สิบสี่ เออ เรียบร้อยฮะ เราเนี่ย เรียบร้อยครับ แล้วก็ เอามา มิสเตอร์สตูเกิลครับ หยิบมาก่อน แล้วก็มีกบออกมา เดี๋ยวผมจัดการระเบียบก่อนนะฮะ จัดการระเบียบก่อน ผมต้องเอา Ripsaw Blade ออกมาฮะ แล้วก็หยิบอันนี้ออกมาขายกระทะออกไปฮะ ขายกระทะออกไป แล้วก็จัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ เตรียมของก่อน ตอนนี้เรามีแค่ heat ใช่ไหม เหมือนจะมีหนามด้วย ต้องดูก่อนนะฮะ ว่าหนามตัวเนี้ย <laughs> เราจำเป็นจะต้องมีมันหรือเปล่า อ่า เรามี heat มาสามหน่วยฮะ เราฮิวขึ้นมาอย่างไวเลย ตอนนี้เรา หอยทากเราวิ่งเก้าวิ เหลือห้าวิฮะ เหลือห้าวิ ห้าวิ มิสเตอร์สตุกเกอร์แบบปล่อยไฟ <laughs> ปล่อยไฟ แล้วไฟตรงข้ามมีอาวุธอยู่สองชิ้นนะฮะ เออ ปล่อยไฟอยู่ดีก็ลงมาห้าวิเลย อืม หยิบอันนี้ออกมาปั๊บ เรายังใช้งานอะไรไม่ได้นะฮะ หยิบอันนี้มา น้องสาว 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 วางไว้นี่ วางได้ไหม วางได้ นี่หยิบมาฮะ ปึ๊บ หนึ่ง สอง ฮะ reload หนึ่งที ล็อกอันนี้ไว้ แล้วก็ เราจะเขวอีกไหม mana orb ไม่เอาฮะ แต่ตัวนี้ผมจะใช้กับ rapier นะ จำเป็นฮะ จำเป็น แล้วก็อันนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน คือไม่ได้ใช้อะไรหรอก ไปกันต่อครับ Ripsaw Blade ใช้มาก่อน ไฟตรงข้ามอะ มี <laughs> Falcon Blade เล่นกับมีดเนี่ยนะ เล่นกับค้อนเหรอ อ่ะ เรามี มีโล่อะ เรามีโล่ มีโล่ มีโล่ หอยทากเรา ฮิว ฮิว เออ <laughs> มิสเตอร์สตุกเกิลมาเล่นหอยทาก เออ แล้วก็เอา Dark Ritual มาฮะ ปั๊บ วางไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ วางไว้ท่าไหนถึงจะดี ท่านี้เหรอ อืม น้องสาว วางท่านี้ ถ้า ถ้าจะให้ดีมันต้องวางท่านี้นะฮะ ชึบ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  นี่วางท่านี้ แต่น้องสาวเขาไม่ trigger นะฮะ ไม่ trigger ไม่เล่นด้วยอ่ะ พูดง่ายๆไม่เล่นด้วย อืม เอาไม่เป็นไร วางไว้นี้ก่อน เอากบลงมาฮะ กบลงมาแล้วมี pumpkin แต่ไม่เล่นฮะ reload หนึ่งทีหยิบอันนี้ออกมาฮะ ทานอีกก้อนหนึ่ง ทานอีกก้อนหนึ่งแล้วหมดตังค์ หมดตังค์เลยเหรอ อันนี้ ผมวางไว้นี้ นี่วางไว้นี่ครับ แล้วก็ อ่า ขยโยก โยกย้าย โยกย้ายฮะ อันนี้ล็อกไว้ ไปกันต่อครับ ไม่ใช่ล็อกไว้ดิ ปลดล็อกฮะ ปลดล็อก ปลดล็อก ไฟตรงข้าม มีบูมแมลงอยู่ <laughs> สองอัน แดงเจอแรงหนึ่งอัน คือสายเนี้ยเป็นสายที่น่าเล่นมากนะฮะ มันน่าเล่นแล้วมันอยากเล่นนะฮะ มันอยากเล่นไง เพราะว่าอาวุธเรามันจะได้แบบว่าเพิ่มเพิ่ม damage ด้วย ได้ trigger ด้วยนะฮะ แต่มันอ่อนมากนะ <laughs> บอกให้ อ่อนจริงจังครับ อ่าโอเค เต่าฮะ เต่าได้เกราะมาแล้ว เราอะ damage เราสามสิบแล้วฮะ สามสิบ อ่าแทงไป แทงไป เรียบร้อยฮะ เรียบร้อย แล้วก็ มีอะไรให้ใช้ หยิบหยิบอันนี้มาก่อน ปึ๊บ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  อืม Dark Ritual มันไม่ trigger กับอะไรเลยใช่ไหม ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่ ตั้งที่ชวนอ่าไม่เป็นไรวางไว้ท่านี้แหละ เหมือนเดิมฮะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม แล้วก็มิฟอร์จูนยังไม่ได้นะฮะ ได้กบมาสองตัว แล้วก็ล็อกอันนี้ไว้ reroll หนึ่งที แล้วก็ล็อกอันนี้ ล็อกอันนี้ไว้ ล็อกอันนี้อีกอันหนึ่งเหลือตังสองบาท ขอสี่บาท สี่บาท สี่บาท อืม สี่บาทบลูเบอรี่ผมไม่เอาแล้วกัน ขายไปปั๊บ เหลือบาทหนึ่งขายอันนี้ไปปุ๊บ ซื้อนี้มาครับ วางไว้ตรงนี้ เอากบ กบวางไว้นี่อีกตัวหนึ่ง คือกบมัน มัน อ่ะ วางไว้ก่อนฮะ ไปกันต่อครับ เออ กบตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะ เลเปียผมอยู่ไหนเนี่ย ผมได้คาตานะมาแล้วฮะ นี่มันประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนนะ มันออกมาอี อีหลอบเนี้ย ใช่ฮะ มันใช่เลยครับ มันใช่เลย ไอ้ที่แบบว่าหาเลเปียไม่เจอแล้วได้คาตานะมาแทนเนี่ย เออ โอเค แล้วแรงซะด้วย ใช่แน่ๆฮะ <laughs> ผมว่าผมคุ้นเคย อ่ะ ล็อก ล็อก รีโล อืม หาเลเปียฮะ เลเปีย อยู่ไหนล่ะ เล ไม่เจอฮะ ไม่เจอ ไม่เจอ อ่ะ ไปกันต่อครับ เจอคาตานะสามฐานเข้าไป ทัน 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 <laughs> คาตานะสามฐาน อ่ะ damage เราสี่หน่วย สี่หน่วย อ่ะ สี่หน่วย แปดหน่วยฮะ แปดหน่วยขึ้น สิบเจ็ด สิบสาม สิบสาม สิบหก อ่า สิบแปด ยี่สิบแปด สิบหก สิบแปด damage เบามากฮะ คาตานะเราอ่ะ แต่ฝ่ายตรงข้ามเขาก็ เออ มีโล่ มีอะไรขึ้นมานะฮะ เขาฮิวตัวเองด้วย ฮิวตัวเอง แล้วเรามีแวมไพร์ตั้ง สิบสาม หน่วยเนี่ย สุดยอดมากฮะ มาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วตี้ แล้วโดน fatigue เบาอยู่ เบาอยู่ แล้วฝ่ายตรงข้ามเลือดไม่ลง อื้อหือ แพ้กันนิดเดียวเอง เลือดเขาไม่ลงเท่าไหร่เลยฮะ แล้วมิดฟอร์จูนออกมา หยิบมาล็อกอันนี้ด้วย หยิบอันนี้มาแล้วผมอยากได้ อันนี้ ได้หนามอีกอันนึงเหรอ แล้วฮีทเราจะสู้ทันไหม ฮีทเราทันไหม ทันปะ ทันปะ ทันไหม ทันไหม อืม อันนี้วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อันนี้วางไว้นี่ กบสองตัว กบ กบมันได้ ได้มานามาก่อน นี่วางไว้ตรงนี้ นี่วางไว้ หอยทากเหรอ คือตอนนี้ผมยังแบบ ใช้งานได้ไม่ดีเท่าไหร่ อ่า นี่วางนี้ ถ้าสมมุติผมได้ unhealing นี่โหดีใจตายเลย โอเค ไปกันต่อครับ ทำไมดีใจตายเลย เพราะว่าหอยทากเราเนี่ยจะฮิวร้อยยี่สิบหน่วยอะ ล่อก่อนเลยอะ ทีละสี่สิบ สี่สิบ สองครั้งนะ คอยดู สี่สิบ สี่สิบ สองครั้ง นี่ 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 เอาเหลือยี่สิบแปดฮะ โดนตัดเลือดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดนตัดเลือดนะฮะ แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นแส้หนามฮะ แส้กุหลาบ ตอนนี้แวมไพร์เราขึ้น สามสิบสอง สามสิบสอง สามสิบห้า เอ๊ะ ยังไง <laughs> เอ้ย มันขึ้นได้ยังไง มิดฟอร์จูนทำมาเหรอ นายทำมาเหรอ อาร์ตี้ แวมไพร์ขึ้นแทนนะ สามสิบแปด สี่สิบเอ็ด เอ้ย เดี๋ยว มันผิดวัตถุประสงค์อะ <laughs> ผิดวัตถุประสงค์ครับ เอ้ย ผิดวัตถุประสงค์ตายละ เออ เวลาเล่นก็ไม่คิดซะด้วย อ่ะ หยิบอันนี้ออกมาครับ แล้วเปลือกหอยเมื่อกี้ขายไปแล้วฮะ ขายไปแล้วหยิบน้องมา รีโหลดหนึ่งทีเลเปียมาแล้วครับ สิบสองบาท สิบสองบาท อันนี้เรามีห้า เจ็ด ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ผมขายฮะ ขายซื้อ หยิบ เออ หยิบมา หยิบมา นี่วางไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ อืม อันนี้วางไว้นี้ หนึ่ง เอิ่ม อันนี้วางไว้ตรงนี้ กบสองโต กบสองโต เดี๋ยวผมจัดของใหม่แป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ ไปกันต่อฮะ ค่ารักเรามีไหมเนาะ มีฮะ เออ มี มีแน่ๆครับ แต่ทีนี้เรามีฮิต ขอแค่รักออกมาก่อนหนึ่งดอก ขอดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง สองดอก สองดอก ทำไมแวมไพร์มันขึ้นมาขนาดนี้เนี่ย ฮะ แล้วเราแทงไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ แทงไว้แล้วฝ่ายตรงข้ามเป็นดาบใหญ่ เฮ้ย แล้วแวมไพร์เราขึ้นไปสี่สิบกว่าหน่วยได้ยังไง เดี๋ยวนะ เฮ้ย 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 แวมไพร์มันขึ้นไปเยอะจัง หยิบนี้มาฮะ หยิบอันนี้มา โอเค แล้วก็นี้วางไว้ตรงนี้ ตกใจแวมไพร์ แวมไพร์มันขึ้นมาเยอะมากนะฮะ อันนี้วางไว้นี่ อันนี้พอแล้วมั้ง พอไหมอ่ะ วางไว้นี่หน่อยฮะ รีโล ฮีท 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 ไพ่ใบหนึ่ง โอเค ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมหาช่องเพิ่ม นี่เมื่อกี้ผม ผมลุ้น ลุ้นค่า luck เลยนะ โอเค luck ออกมาสองหน่วยฮะ สองหน่วยหนามก็ออกมาด้วย อ่า โอเค ได้ฮีทมาแปดฮะ ต้องมาลุ้น <laughs> ทำไมแวมไพร์มันขึ้นมาขนาดนี้ แวมไพร์ เดี๋ยวผมต้องขายถุงมือไหมเนี่ย ถุงมือ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด damage อะไร สามสิบหก แล้วของเรา ของเราฮะ สามสิบเจ็ด สามเจ็ด ค่า luck มา สี่สิบ โอ้โห อ่ะ ดูดเลือดให้เต็มที่ฮะ <laughs> โคตรผิดแผนเลย ผิดแผนมากฮะ ผิดแผนจัดๆเลย เอาอันนี้วางไว้นี่ครับ ปุ๊บ อืม อันนี้ขยับไปหนึ่งช่อง อ่า ได้อยู่ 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 อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่ง แล้วก็นี่วางไว้นี่ อันนี้เอาออกไปฮะ แล้วก็ดึงอันนี้ออกมา อันนี้วางไว้นี่ครับ ฐานนี้ไม่ใช้แล้วฮะ หรือว่าผมจะวางไว้ท่าไหน ฐานไม่ใช้แล้ว เพราะว่ามันใช้เวลานะ ใช้เวลาครับ แต่มันก็ดีนะ ผมเก็บไว้ก่อน เพราะมันสามารถลบ ลบ buff ได้ เอ้ย ลบ debuff ได้ สาม buff เลยนะ โอเค แล้วตั้ง สิบเอ็ด บาท ค่อยซื้อกันเว็บหน้าฮะ ไปกันต่อครับ เลเปียผมตอนนี้แทงทุกๆ ศูนย์จุดเก้า วินาที ศูนย์จุดเก้า แต่เลือดผมก็ไหลเร็วซะด้วยนะ แวมไพร์ขึ้น อ่ะ ฮีทมาฮะ ฮีทมาแล้ว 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 สามสิบสอง สามสิบสอง นี่เลเปียมันต้องแทงประมาณเนี้ย แทงประมาณนี้ฮะ แต่แวมไพร์ก็เยอะอยู่ เยอะอยู่ นี่แทง แทง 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 ฮีทขึ้นมา ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด หกสิบ เออ มันต้องอย่างนี้ดิ แล้วมันผิดแผนตรงไหนเราเมื่อกี้ ฮะ <laughs> ผิดแผนตรงไหน แล้วก็กบอีกตัวหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวซื้อมาก่อนฮะ รีโล แวะ ไอ อันนี้ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวผมหาช่องฮะ หาช่อง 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 ปุ๊บ อันนี้วางไว้ตรงนี้ครับ หนึ่งและสองฮะ อันนี้วางไว้นี้ นี้วางไว้นี่ อันนี้วางไว้ตรงนี้ได้สี่ช่องนะ เต็มที่แล้วครับ เต็มที่แล้ว แล้วก็ อ่า กบวางไว้ตรงนี้หนึ่งตัว เอาถ่านขึ้นไปอีกหนึ่งอันนะ แล้วก็แวมเลเปียอีกอันมั้ยล่ะ ไม่ ไม่ไหวฮะ ช่องผมไม่พอครับ ช่องไม่พอ อันนี้ล่ะคือ เอามาทำอะไรดีเนี่ย เอามาทำอะไร บอกมีโอกาสออกเพิ่ม ออกเพิ่ม ไอ้นี่มันคืออะไร มีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ อ๋อ สะท้อน debuff ฮะ สะท้อน debuff เพราะฉะนั้นเอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ที่เขาเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปที่อื่นละ อืม เพราะมันวางไว้ตรงนี้ได้นะ แต่ตรงนี้น่าจะเหมาะกว่า ไปกันต่อครับ wave ที่ สิบเจ็ด ฮะ ฝ่ายตรงข้ามมี Danger แรงสองอัน แล้วก็คาตานะหนึ่ง แล้วโล่อย่างเยอะ โล่เยอะมากฮะ แล้วก็เมื่อวานนี้ผมเพิ่ง เพิ่งพบความไอ้นี่นะ ความ โอ พี ของมันฮะ เจ้า Mercury Elemental เนี่ย เขาบอกว่าเมื่อเราใช้ Stamina เนี่ย เราจะสร้างพิษ เราโดนสอง ฝ่ายตรงข้ามโดนสองนะฮะ แต่ทีเนี้ยเมื่อวานนี้ผมเล่นกับ Danger แรงนะฮะ และจังหวะหนึ่งที่แบบ เฮ้ย มันมีแต่โล่ มันมีแต่โล่ฮะ ผมเลยฮะ เฮ้ย มีแต่โล่เว้ย แล้ว Danger แรงผมมันไม่ใช้นี่ไง ไม่ใช้ Stamina ครับ มันก็เลยออกแต่โล่ฮะ ไม่ออกพิษเลย เป็นอะไรที่แบบว่าผมแบบว้าวมากอะ ว้าวมากๆฮะ อ่า นี่มาครับ แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไป อ่า ถ่านใส่เข้าไปฮะ เหลือตังเก้าบาท รีโล ขออีกทีนึง อ่า นี้วางไว้ทำอะไรก่อน เอาไปทำอะไรก่อนดี อันนี้วางไว้ ถ้าผมวางไว้ตรงนี้ไม่ได้ ต้องวางไว้ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ นี่วางนี่ นี่วางนี่ อ่า แล้วก็ถ่านวางไว้ นี่วางไว้ฮะ เหลือตังสี่บาท รีโลหนึ่งทีไม่มีอะไรให้ เดี๋ยวนะ สามบาท oil lamp oil lamp ซื้อมาก็วางไม่ได้อยู่ดีฮะ แค่นี้แล้วกัน ไปกันต่อครับ wave ที่ สิบแปด ฮะ สิบแปด แล้ว มา เราจะได้ฮีทหรือเปล่า มี มีปิดตา ยี่สิบสอง หน่วย <laughs> อ่ะ เรามีค่ารักนะ เออ มีค่ารัก มีค่ารัก แทง แทง เราแทงไม่โดนเลย ค่ารักเต็มเลยฮะ ค่ารักเต็มเลย เราฮีทขึ้นมา ฮีทขึ้นมา ตอนนี้แบบค่า เอ้ย ปิดตาหายแล้ว ปิดตาหายแล้วนะ ไฟตรงข้าม ไฟตรงข้าม อ่ะ ปิดตาอยู่ ปิดตาอยู่ แล้วแทง เก้าสิบสาม ฮะ เออ เน้นไวอ่ะ เน้นไว เน้นดูดเลือดฮะ เลเปียผม damage เก้าสิบหก หน่วย เออ ดีอ่ะ แล้วฝ่ายตรงข้ามไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีสตงมี stamina และของเราอ่ะ ก็ไม่มีเหมือนกันนะฮะ ไม่มีเหมือนกัน น่าจะเป็นเพราะผมไม่มีกล้วย ไม่มีกล้วย แต่ max เลือดก็ขึ้นมาดีนะ ห้าร้อยสามสิบแปด ฮะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เลเปียเราใช้ buff นะ ใช้ buff ครับ เขาบอกว่าเมื่อโจมตีโดนเขาใช้สาม luck นะฮะ สาม luck ก็สี่สามสิบสอง ก็เพิ่ม max เลือดทีละสิบสองหน่วย ส่วนไอ้พวกนี้ก็ใช้อย่างละหนึ่งหน่วยนะฮะ มันก็เลยเพิ่ม buff เอ้ย เพิ่ม max เลือดขึ้นมานะฮะ โอเค ถือว่าประสบความสำเร็จดีฮะ สำหรับวันนี้ ไปกันต่อฮะ History ครับ ฝ่ายตรงข้ามฮะ เล่นอะไรเนี่ย Magic Torch ฮะ เล่น Magic Torch กับถุงมือ ไหวเหรอ ค้อนด้วยฮะ ไหวปะเนี่ย ไหวปะ damage อ่ะ กุ้งกิ้งมากฮะ ของเราแทง แทง แทง เลเปียเราเท่าไหร่เนี่ย ความเร็ว ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่ อ่ะ เปิดมาตะได้ด้วยฮะ สุดยอดมาก แล้ว heat ขึ้น heat ขึ้นมา สามเก้า สี่สิบ ฮะ สี่สิบห้า สี่สิบแปด ห้าสิบ เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 อะไรอะ อะไร อะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ อะไรเอ่ย เราแทงไม่เข้า เปิด Battle Rage damage เกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ดีๆเราแพ้ฮะ Frenzy damage สามสิบหก หน่วยฮะ ทั้งๆที่ damage เราแปดสิบสี่ แต่แทงเข้าเท่านี้ฮะ เกิดอะไรขึ้น เขา Battle Rage ฮะ นี่ damage ลดลง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กัน cri แต่เราไม่ cri นี่ เออ นี่ผมว่าน่าจะ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ เนี่ย damage เรา สามสิบหก ฮะ จาก จาก เจ็ดสิบสอง เหลือ สามสิบหก นะฮะ ก็ครึ่งครึ่งอ่ะ ครึ่งครึ่งเลยครับ ลงมาครึ่งหนึ่ง โอ้โห อย่างเซ็ง เขาเปิด Battle Rage ฮะ โดนเบาเยอะเลย โอเค ขออีกครั้งแล้วกันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามเล่นสเพนซาร์ฮะ แล้วก็นูเบดนะฮะ นูเบดเขาจะมาลบ buff เราฮะ ลบ buff เรา แต่ heat เราต้องสร้างให้ไวกว่าฮะ สร้างให้ไวกว่า heat สามสิบหกละอ่ะแทง เราเปิดมาตาได้ด้วยฮะ สี่สิบห้า สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ โอ้โห เราแทง เนี่ย แทงมันนะ มันฮะ มัน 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 มันมาก มันมากนี่ cooldown ศูนย์จุดสี่ ฮะ ศูนย์จุดสี่ damage แปดสิบแปด ครับ แล้วฝ่ายตรงข้ามหยุดเราไม่อยู่ กล้วยเขาก็เยอะนะ <laughs> กล้วยอย่างเยอะเลย เออ กล้วยอย่างเยอะเลย นึกถึงตอนที่เราเล่นไอเนี่ย เล่นไอ Unhealing ฮะ Unhealing ยิ่งเยอะยิ่งดีเนาะ อ่ะตีฝ่ายตรงข้ามฮะ เล่นอะไรเนี่ย เล่นอินเตอร์ซิลลีฟครับ แต่เขาเป็นอะไรอะ ดูสเปซสปะเนาะ ใช่ เขาไม่มีอะไรใช้มานานเลยนะฮะ แต่เขาใช้อินเตอร์ซิลลีฟ เอาแทง แทง เออโอ้ย สนุกมากเลย ขออีกทีแล้วกันฮะ ขออีกทีแล้วกัน ฝ่ายตรงข้ามฮะ Lightsaber Burning Blade โมเตน เกราะ แล้วก็โล่ แล้วก็ Burning ไอ้ Burning Banner นะฮะ Burning Banner แล้วก็มีนก นก <laughs> นกกระยาง อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคนะ ยิ่ง heat เยอะยิ่งดีฮะ ค่า luck เราก็มีนะฮะ คือแบบว่ามาเอามาต่อต้านสายแบบว่าสายมี luck เลย เอาตี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แปดสิบ ร้อย ร้อย ร้อยกว่า นี่โห มีความสุขแล้วฮะ วันนี้ของออกของดีมีความสุขฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ